สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่10มกราคม2567นะคะก็เป็นวันแรกที่ทางสำนักพระราชวังประกาศใช้เส้นทางเดินใหม่ในการเข้าชมวัพระแก้วแล้วก็พระบรมหาราชวังค่ะซึ่งก็จะเข้าทางประตูมณีน,นพรัตน์นะคะตอนนี้ก็ใกล้เวลา8ปดโมงครึ่งแล้วก็จะเห็นประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวมาตั้งแถวรอบริเวณด้านหน้าแล้วค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็จะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะประตูมณีนพรัตน์ก็จะอยู่ใกล้กับพระบรมรูปของรัชกาลที่9ค่ะแล้วก็จะอยู่ค่อนมาทางสารหลักเมืองนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศของวันแรกที่เปิดใช้เส้นทางใหม่นะคะโดยเข้าทางประตูมณีนพรัตน์ค่ะ จะมีชื่อประตูอยู่ตรงนี้นะคะ,ะเขียนว่าประตูมณีนพร,รัตน์าะบรมมหาราชบังนะคะก็จะเปิดให้เข้าชมเวลา8โมงครึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8โมง20ค่ะก็จะเริ่มเห็นคนมาต่อแถวรอกันแล้วคนก็เริ่มทยอยกันมานะคะซึ่งสังเกตว่าประตูนี้พอขึ้นทางขึ้นบันไดเลื่อนที่เป็นอุโมงค์หน้าพระลานขึ้นมาเนี่ยก็สามารถ เข้ามาที่ประตูนี้ได้เลยนะคะมาต่อแถวได้ทันทีเลยสะดวกสบายมากๆเลยค่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็ไปต่อแถวบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าเห็นว่าเริ่มจะยาวแล้วจะได้ดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่เปลี่ยนทางเข้าใหม่นะคะบริเวณจำหน่ายตัว๋วหรือว่าบริเวณทางเข้ารถไฟใต้ดิก็เปลี่ยนไปด้วยทันสมัยมากขึ้นค่ะ อันนี้เขาให้เราขยับไปตั้งแถวข้างหน้าประตูนะคะที่คือแถวคนที่รอเวลา8ดโมงครึ่งนะคะเพื่อเข้ามาะแก้ว นี่ก็เป็นวันแรกนะคะของการเข้าทางประตูมณีกพร,รัตนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาชมพระบรมหาราชวังแล้วก็บัตรแก้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร,พร้อมๆกันเลยเข้ามาเรากต้องผ่านเครื่องสแกนแบบนี้นะคะ เจลแอลกอฮอล์พระราชทานนะคะคแล้วก็มีจุดออดิโอไกด์ตรงนี้นะคะมีทั้งหมด9ภาษาด้วยกันรวมภาษาไทยด้วยเพราะนะคะอันนี้เป็นผ้ามอนหรือเปล่าคะค,ค่ะสวยมากเลยค,ะค่ะเคยไปเที่ยวสังขารแล้วก็ซื้อซื้อผ้าแบบนี้มาใส่ค่ะอันนี้มาจากที่ไหนคะ มาจาก,จากลระประจจบประจวบอ๋ออ,อันนี้มาที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกค่ะขอบคุณมากค่ะคทุกคนคะมุมที่เราเข้ามามุมนี้ก็จะเห็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยนะคะและนี่ก็คือจุดจำหน่ายตั๋วค่ะสวยงามทันสมัยแบบขึ้นมากๆ<บ>เลย<บ>อ่ะ ใหญทุกคนได้มากันนะคะตรงนี้ก็จะมีร้าน Golden Coffee ด้วยนะคะนี่จุดจำหน่ายตั๋วที่เกตสวยงามมากแลวทุกคนก็จะตื่นเต้นกับวัดพระแก้วมุมใหม่นะคะที่ไม่ได้เห็นกันมาก่อนคือตรงนี้ก็คือปกติเราก็ไม่ได้เปิดให้นะักท่องเที่ยวเข้าชมนะคะสวยมากเลยช่องจำหน่ายตั๋วก็จะมีทั้งแบบอินดิวิดนะคะแบบบุคคลนะคะ แล้วก็แบบกลุ่มแบบกรุป๊ปแล้วก็จะมีส่วนให้สอบถามข้อมูลด้วย customer support ค่ะสวยงามมากี information l o อย a n น f ์ฟาวตรงนี้นะคะสวยงามจริงๆเลยค่ะคือเหมือนเราได้มาเที่ยวบัตเกอรงอีกมุมนึ่งจริงๆอะ่ะด้วยทางเข้าใหม่ตรงนี้นะคะ แล้วนี้ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้เขามีพิธีเปิดสาขา,าพระบรมหาราชวังตรงจุดนี้นะคะก็จะเห็นคนนะคะมาถ่ายรูปกับฉากหลังที่สวยงามแบบนี้ก้อนรับทางเข้าใหม่ ทันสมัยมากสวยงามมากเป็นที่น่ายินดีมากเลยนะคะของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาในทางที่ดีขึ้นแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นตรงนี้ก็เป็นป้อมด้านหน้านะคะที่จะอยู่ตรงข้างกับสารหลักเมืองก็จะมีการนำปฏิมากรรมหินมาตั้งไว้ด้วยแล้วก็มีมานั่งตกแต่งสวยงามนะคะ นี่ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกที่นึงเลยอ่ะสวยมากเราก็สามารถมาหยิบโบชัวได้ตรงนี้เลยนะคะมีหลายภาษามากนี่นะคะตรงจุดจำหน่ายตั๋วก็มีร้าน Golden Coffee ด้วยซึ่งก็เป็นร้านของ Golden Place นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเดินต่อไปข้างในกันดีกว่าเพราะจะเป็นยังไงบ้างแค่ข้างหน้าก็รู้สึกประทับใจในความความสวยงามพทันสมัยแล้วนะคะดูดีขึ้นมนากดูดีมากๆเลยดูดีมากสมกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแนะบบ destination ของการมาเยือนประเทศไทยจริงๆนี่ก็เป็นการเปิดสาขาใหม่นะคะตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ติดกันต่อค่ะ ะะก็คือจะเป็นแบบนอกศาจะเป็นเข้าทางประตูใหม่แล้วเนี่ยเราก็ยังได้เข้ามาในส่วนที่ปกติแล้วที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นไม่ได้เข้าชมกันด้วยนะสวยมากเลยค่ะอย่างพับรางตรงนี้ปกติเราเราจะเห็นจากด้านนอกใช่ไหมคะเราก็ได้มาเห็นกับตาใกล้ๆสวยมากๆคะประทับใจมากเลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ ได้กําไรนะคะจากการมาเข้าชมกาะาแก้วในการเปลี่ยนเส้นทางในครั้งใหม่นี้ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะคยยนะใช่ใชค่ะมันเป็นมิวที่แบบแแใช่ค่ะคนต้องตื่นเต้นแน่ๆเลยค่ะค่ะ เข้าใหม่ก็สวยงามมากเลยอันนี้ก็คือจะเป็นที่เขาบอกว่าเป็นประตูอัตโนมัตินะคะสำหรับชาวต่างชาตินะคะส่วนคน,ไ,นไทยก็เข้าทางนี้ค่ะขไหนถือบัตรได้เดินผ่านได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าประตูที่เราเข้ามาเมื่อกี้ค่ะพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาตรงกับพระอโบสถวัพระ,ะแก้วเลยนะคะนี่คือประตูทางเข้าเมื่อกี้นะคะวัดพระ,ะแก้วนะคะสวยงามจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูทางออกแล้วกันค่ะว่าอยู่ตรงไหนนะคะนี่ก็คือประตูทางเข้าเดิมประตูทางออกก็คือทางเดิมนะคะ พอออกจากบริเวณว,วัดพระแก้วนะคะก็จะมาตรงส่วนที่เป็นการเข้าชมพระบรมหาราชวังพระนั่งต่างๆนะคะนี่ก็คือพระ่นั่งจัก,กรีมหาปราสาทค,ค่ะสวยงามมากวันนี้ก็พามาชมเท่านี้ก่อนนะคะเป็นการอัปเดตเส้นทางการเดินเข้าชมวัดพระแก้วแล้วก็พระบรมหาราชวังในวันที่1ิมกราคม ซึ่งเป็นเส้นทางการเข้าใหม่นะคะโดยเข้าทางประตูบณนีนพร a t ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ